เปิดเกรด A ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดู เอ บี กันมาสเวตเตอร์คอกลมมา อันนี้ราคา สามพันห้าร้อย นะ
ถ้าออกงานปังนี่โอ้โหคุ้มเลยนะ
โอ้ย พี่ดำเปิด ฟิล์มฟิล์มฟิล์มได้ดูเปล่าที่พี่ดำเปิดอ่ะ สุดๆอ่ะ งานแบบดีมากอ่ะ ตัวนี้เกรด เอ บี นะพี่มาดูว่า เอ บี ของ แอล วี เขาทำถึงเปล่า มาดูกันพี่มา เออ ปูเปิดไปแล้วลูกหนึ่ง เปิดไปแล้วลูกหนึ่ง เดี๋ยวมีสเวตเตอร์คอกลมแล้วก็สเวตเตอร์ hood เกรด A อีกนะ
อุ้ย
มีอีกหลายป้ายเลยวางเรียงให้พี่ๆได้เห็นกันด้านหลัง
โด นั่นดรักหรือเปล่า
ยกเลยยกเลยยกเลย ยกให้ลูกค้าดูเลย ดูหน้าป้ายเลยดูหน้าป้าย พี่ฟิล์มยกหน้าป้าย
คนละข้าง
ยกขึ้นอีก มาดูงาน เอ บี กันบ้างพี่ กระสอบ สามพันห้าร้อย
เจ็ดโจร
สามพันห้าร้อย ชั้นผ้าสดขนาดนี้ งานข้างในจะเป็นยังไงมาพี่มา เดี๋ยวนั้นดัก
โดนัลด์รักเป็นไง สวยมาก
สามพันห้าร้อยพี่ มาพี่มา
น่ารักมากเลยตัวนี้
ปึ๊บไนกี้
เออ พี่ปลาขอบคุณมากค่ะ
งานดิสนีย์นะลูกค้าตัวนี้
เออเอาเอาเอาสามพันห้าพี่สามพันห้า
ทัมเม่
เออเอาดิเอาดิสามพันห้าพี่สามพันห้า
สวยมาก โอ้โหราคานี้คุ้มมากเลยเนี่ย
เออเอาดิเอาดิ
สุพรีม
เออเอาดิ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 
โอ้
เอาดิ เจ็บคอไปแล้วเนี่ย
ไนกี้
เออเอาดิเอาดิ ประมาณร้อยแปดสิบตัวพี่ประมาณร้อยแปดสิบตัวรหัส ซี เอฟ กระสอบนี้รอเรือสิบค่ะ รอเรือหนึ่งศูนย์ค่ะพี่
โอ้ การ์ตูนอย่างนี้
รอเรือหนึ่งศูนย์พี่พิมพ์ได้เลย
หนูมีไอ้นี่ด้วย
เอ
National Geographic โอ้โห
อ
มาได้ไงก่อน มายังไง
โอ้งานปัก โอ้สวยมากเลย
มายังไงก่อน โอ้ย เจ็บเจ็บคอมาแล้วเนี่ย งานก็ดีเลยอ่ะ สามพันห้าพี่สามพันห้ากระสอบใหม่ แอล เจ็ดเจ็ด บี พี่มีแค่สิบกระสอบพี่อันเนี้ยสิบกระสอบไม่เยอะค่ะไม่เยอะไม่เยอะ
มีน้อย ส่งครับ
ลูกค้าที่ ระบบดูดแล้วนะคะโอนได้เลยพี่โอนได้เลย โอนได้เลย แอล วี ทำถึงมากค่ะพี่ แอล วี ทำถึงมาก เอส จี ล็อตหน้าโรงงานปรับราคาขึ้นเป็น หกพันห้าร้อย พี่ ล็อตหน้าโรงงานปรับราคาขึ้นเป็น หกพันห้าร้อย ตู้ใกล้จะมาแล้วถ้าพี่ไม่อยากรอ เอส จี พี่เอา แอล วี ไปเลยปูรับรองว่าปังค่ะ
ปังแน่นอน
ปังค่ะพี่ ล็อตหน้าโรงงานปรับราคานะคะ L เอ่อ เอส จี นะพี่ปูเปิดคอกลมอีกไหมคอกลมจะมี
นี่ ฟรอนต์
ดี วาย เค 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 แล้วก็ห้าสิบห้าที่วางเรียงไว้ด้านหลังนะคะแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาทันเดี๋ยวเราจะวนเปิด แอล วี ให้นะพี่นะ
ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย
อุ้ย สามพันห้าร้อย
ตัวใหญ่มากเลย
สามพันห้าร้อย ทำเกินมาก เกินมากเกินตั้งแต่ไอพี่ดำเจอตัวนั้นอะ National อะ National
นั่นก็ หลายบาทเลยนะ
ถ้าลูกค้าต้องการให้รีดนะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อย
หกร้อยบาท
ร้อยบาท
บาทนะคะพี่พิมพ์รอเรือหกร้อยได้เลยตัวนี้เกรด เอ บี นะคะแนะนำว่าซักเพิ่มสักหน่อยพี่สวยแล้วค่ะ
ฟินล่า
ฟิลล่าค่ะซักทำความสะอาดเพิ่ม คือเอาดิถ้าไม่บอกว่าเปิดจากกระสอบ เอ บี ก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ซักทำความสะอาดเพิ่มสักหน่อยคือสวยเลยอะ ลูกค้าที่ระบบดูดติดนะคะพี่สะดวกโอนได้เลยนะคะสะดวกโอนได้เลยไนกี้
ไนกี้
หมดละเสียงวันนี้หมดละ
นี่คอซิป
ข้าวเครื่องกินไม่ลงแล้ววันนี้
ตัวใหญ่นะเนี่ย
โอ้ หมีหมีตัวเล็ก
เน็กเน็กเน็ก
ผ้าเขาสวยนะขนาดเป็นเอ
ผ้าสวย
บี ผ้ายังสวยเลยนะคือเอาว่าโปโล Ralph and Lauren อือหือ พี่ต่อต่อทางสีฟ้ามาได้เลยพี่
อันนี้อะไร แบรนด์อะไรเนี่ย
เอออันนี้ก็ใช่
นี่ก็สวยเนี่ย
อันอันนี้ก็สวย โอ้ยผ้าหนาดีอยู่นะ ผ้าหนาดีอยู่ โอ้ยยังไปซักเพิ่มอ่ะฟิล์มฝั่งไหน ไปซักเพิ่มอ่ะสวยเลยอ่ะ
งานสกรีน
สวยเลยอ่ะพี่ โอนสองยอดเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณครับ สีแดง
ถ้าถ้าถ้าลูกค้าไม่อยากเอ่อรอแอดมินสรุปยอดนะ
เด็ก เกอร์
ดิกกี้อ่ะ พี่พิมพ์รหัส ซี เอฟ เข้ามาทางบ้านฟ้าได้เลยนะคะพิมพ์มาได้เลยเพราะว่าทางไลน์เนี่ยระบบมันไม่ดูดนะคะบางทีแอดมินเนี่ยต้องรอเช็คสต็อกก่อนก็เลยตอบช้านะคะแอดมินต้องรอเช็คสต็อกหน้าร้านก่อนว่า ลูกค้าบ้านฟ้าเนี่ย ซี เอฟ เข้ามาแล้วกี่กระสอบกี่ท่านอะไรเงี้ยนะคะถึงจะสรุปยอดได้นะคะ เอ้ยไอ้ไอ้เหมือนป้ายนิวยอร์กเลย แต่ว่าถ้าพี่พิมพ์รหัส
ตัวใหญ่
ซี เอฟ เข้ามานะแล้วระบบดูดนะคะได้ออเดอร์พี่โอนได้เลย
ลีคูเปอร์
เอองานปักเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่สามพันห้าแล้วเนี่ยกระสอบใหม่ แอล เจ็ดเจ็ด บี พี่กระสอบใหม่ แอล เจ็ดเจ็ดบีค่ะ
ที่เธอไม่ต้องการออกดีมากเลย
นี่เราแอบซุ่มลงกันเมื่อวานค่ะพี่
นี่สกรีนแน่นๆเนี่ย
เต็มเต็มค่ะเราซุ่มลงกันเมื่อวานเลยพี่อันเนี้ย
อืมสวยมาก
ขอซิปขอซิป เนี่ยลายตัวอีกแล้ว
น่า
ลิงด้วยนะวะ
อะไรอ่ะ
อ่า
ลิงคู่อะ
อุ้ยลายสวย
นี่ สวยมากลูกค้า
พี่เจ็บคอหมดแล้วเลยเนี่ย
ปึ๊บ
โอ้โห
ดัดดัด
พี่เอาไปซักเอาไปซักเพิ่มป้าย แอล วี พี่ป้าย แอล วี สวยแน่นอนพี่เชื่อเลย แอล วี สวยแน่นอน สวยแน่นอนค่ะพี่เชื่อน้องเถอะ พูดจะไม่มีเสียงแล้วเนี่ย
นี่ สุพรีมปัก
สุพรีมอีกแล้ว
พี่วางตรงนี้ก่อนก็ได้
สุพรีม
อันนี้คอไอ้คอกระดุมตามหากัน ตัวใหญ่ด้วย
เนี่ยสามพันห้าพี่สามพันห้า
ออกเกินคุ้ม
ตัวใหญ่ๆไนกี้
สวยจริง นี่สวยมาก
ลูกค้าแจ้งโอนผ่านในระบบได้เลยนะคะแจ้งโอนผ่านในระบบได้เลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะพี่นะเพื่อความรวดเร็วนะคะ
ตัวใหญ่
ลูกค้าที่พิมพ์เข้ามาทางไลน์นะคะทางสีสีเขียวนะพี่นะเอ่อคือจะช้านิดนึงเพราะว่าน้องต้องรอเช็คสต็อกหน้าร้านนะคะว่ารหัสที่พี่พิมพ์เข้ามาเนี่ยมีพร้อมส่งหรือเปล่านะคะเพราะว่าทางเอ่อ สีเขียวเนี่ยมันไม่ดูดจริงๆพี่พยายามหลายรอบมากแล้วจนเหนื่อยแล้วพี่มันไม่ยอมดูดพี่
งานปัก
สวยมากเลยสวยมาก
ได้ตัวใหญ่ๆผ้าหนาๆนะลูก
นี่งานปาก
สวยแบบสวยมากๆเลย แก้วน้ำอยู่ไหนวะ
ที่งานปักเลยนะ ปักสวยเลย
ทรงครับทรงครับ
ผ้ามันผ้ามันใหม่มากเลยอะแม่งถ้ากระสอบกระสอบนี้กระสอบ
ผ้าใหม่
เอ บี เจอเชอรี่นะพี่แม่งกรี๊ดแบบ <laughs> พรุ่งนี้หยุดงานแน่เลย
ทรงครับ
ป้าย แอล วี พี่ป้าย แอล วี ตัวนี้เป็นงาน เอ บี พี่ดูได้เลยว่าทำถึงมากกระสอบ สามพันห้าร้อย พี่ แอล เจ็ดเจ็ด บี พิมพ์รหัส ซี เอฟ เว้นวรรคจำนวนกระสอบที่พี่ต้องการได้เลย
ใหญ่ ใหญ่
ได้ของสวยถูกใจพี่ งานล็อตใหม่ล่าสุดเราซุ่มลงกันเมื่อวานพี่ เราไม่ลงโพสต์เลยนะ
งานปัก
เราซุ่มลงกันเมื่อวานพี่ป้าย แอล วี สวยจริงค่ะป้ายนอกกระแสพี่
จากจีน
ป้ายนอกกระแส แต่รับรองว่าปังพี่โกดังอยู่ซอยบางปลา ยี่สิบทับหนึ่งค่ะพี่หาตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
จีออดาโน
เปิดมานานแล้วพี่หาเราเปิดมานานแล้วนะคะเกินสิบปีแล้วพี่
ท็อปสิบ
รีบอกเออ
รีบอกค่ะอันเนี้ยเอาไปเอาไปซักเพิ่มอ่ะ สวยแบบคือสวยเกินอ่ะสวยเกินอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดสเวตเตอร์คอกลมเกรด A ป้าย ดี วาย นะพี่นะเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกสักรอบหนึ่ง มาลุ้น ดี วาย อีกสักรอบหนึ่งพี่นะ
สวยมากเลย
น่ะ เห็นไหมวันนั้นที่พี่ดำเปิดอ่ะ ที่พี่ดำเปิดอ่ะพี่ดำลงรูปอ่ะพี่ดำเห็นไหมที่พี่ปูบอกพี่ดำอ่ะพี่ดำลงรูปปั๊บอ่ะลูกค้า
ออกเลย
เออ เพราะว่าวันนั้นอ่ะเราเปิดอ่ะมันอยู่กระสอบท้ายๆแล้วบางทีลูกค้าน่ะมองไม่เห็น มันอยู่กระสอบท้ายๆลูกค้ามองไม่เห็น มันสวยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นล็อตใหม่ล็อตใหม่แบบสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยค่ะพี่หาที่เราซุ่มลงกันนะคะ
ดัดดัด
Adidas ค่ะ
ตัวใหญ่
ดี วาย มีค่ะพี่หามีทั้งคอกลมแล้วก็ทั้งฮูดค่ะ ดี วาย เป็นโปรตู้แรกพี่ที่เราเอาเข้ามาในไทยเป็นโปรตู้แรกที่เราเอาเข้าไทยพี่
สวยมาก หัว
เรา
ๆนี่งานคอซิป
เราเราจัดโปรโมชั่นให้แต่พอตู้ตู้ที่สองก็เป็นราคาปกตินะพี่นะอันนี้เป็นตู้แรกที่เราเอาเข้าไทยพี่เราเราจัดโปรโมชั่นให้
เคสวิต
เคสวิตค่ะ นี่คือ
คอซิปคอซิป
งานเอ บีกระสอบ สามพันห้าร้อย บาทพี่ ขอรหัส ดี วาย คอกลมค่ะพี่ รหัส ซี เอฟ นะคะ รหัส ซี เอฟ สำหรับ ดี วาย นะคะ อ่ะพี่เอารหัส ซี เอฟ เลยใช่ไหมคะ พี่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 สั่งเลยเนาะ พี่สั่งเลยใช่ไหมเดี๋ยวบูจะได้ให้รหัส ซี เอฟ ไปเลย แป๊บนึงนะคะ ดี หนึ่งเก้า เปิดแล้วสวยค่ะจะเอาอีก โอ้ย
ขอบคุณครับ
โปร ห้าพันเก้าร้อย ด้วย ดี หนึ่งเก้า พี่ ดี หนึ่งเก้า D Dog นะคะ ดี หนึ่งเก้า พี่พิมพ์ติดกันได้เลยนะคะ ดี หนึ่งเก้า อ่า
สวย
เว้นวรรคจำนวนกระสอบที่พี่ต้องการได้เลยนะ
ตัวใหญ่ดีด้วยเนาะ
คัดสรรมาแล้วพี่คัดสรรมาแล้วป้ายนอกกระแสไม่ต้องกลัวค่ะพี่หา ปังแน่นอนค่ะ
อาดิดาสงานปัก
ก็คิดง่ายๆเหมือนแบบเหมือนกับ วาย ซี คิกสุสมัยก่อนอะ เนาะพี่ดำเนาะ คิกสุวายซี
ก่อนมันจะดัง
สมัยก่อนนะลูกค้าก็จะแบบเฮ้ยเป็นป้ายนอกกระแสเรายังไม่รู้จักใช่ไหมแต่พอขายมาแปดปีเก้าปีมันก็กลายเป็นป้ายอยู่ในกระแสประมาณนั้นนะพี่เหมือนกันอันนี้ สามพันห้าร้อยพี่สามพันห้าร้อย
คอซิป
รหัส แอล เจ็ดเจ็ด บี ค่ะสำหรับกระสอบใหม่ แอล เจ็ดเจ็ด บี สำหรับกระสอบใหม่มีแค่หนึ่งลูกเอ้ยมีแค่สิบลูกพี่มีแค่สิบลูก Giordano ค่ะ
งานสกรีน
มีแค่สิบลูกค่ะพี่มีแค่สิบลูก จำนวนจำกัดพี่ อ่ะพี่จำไปกินข้าวก่อน
ทอมมี่
เนี่ยพี่ทำขนมยัง
นี่
ตัวนี้สวยเนี่ย
มันโลโก้อะไรนะ เอ็ม แอลบี
นิวยอร์กนิวยอร์ก บุคคลตอนนี้หมดทุกทุกรายการเลยพี่บุคคลนะ ขนาดกระสอบญี่ปุ่นน่ะ ปูเอาเข้ามาสี่สิบกว่าลูกอ่ะ วันเดียวเลยพี่หมด สั่งโรงงานทำมาแบบว่า จัดแบรนด์มาเยอะๆเลย ราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยว เอาให้ลูกค้าเปิดมาแล้วได้ของสวย
ไนเก้
พอมาลงปุ๊บหมดเลยพี่ นะ
รีบอก
รีบอกก็มาแกแกนี่มันเป็น เอ บี จริงป่าวะ
สวยมากเลย
เออเรียบร้อยสองลูกปิดยอดราคาขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
นะ
สวยจริง
อ๋อสวยมากเลยอ่ะ สามพันห้าลูกค้าพิมพ์เลย มานครศรีหนึ่งวันไวมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่สกรีน
ส่งด่วนส่งเร็วพี่ส่งด่วนส่งเร็ว เรามีขนส่งที่เราใช้กันมาเป็นสิบสิบกว่าปีแล้วพี่สิบปีบวกแล้วค่ะแต่ละขนส่งนะคะเราดิวกันมานานแล้ว ของ Pusitarr นี่ขนส่งรู้เลย ด่วนเท่านั้น สวยมากเลยอ่ะ
อ่ารายการต่อไป
อันนี้แอปเปิลนะไม่ใช่เชอรี่แอปเปิล
บี วาย
จากวันนี้พรุ่งนี้ได้รับ เอาง่ายๆเลยคิดว่าเราเอ่อเสมือนว่าเราอยู่หน้าบ้านลูกค้า
สั่งปุ๊บพรุ่งนี้รอรับเลย
เออสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับนะคะ เสมือนว่าเราอยู่หน้าบ้านลูกค้า Pusitarr อยู่หน้าปากซอยเออประมาณนั้น เอ้ายกหน้าป้ายลูกค้าดูหน่อย พี่ยอมไปก่อนไหม